We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving.
ถ้าจะกล่าวไปแล้วในงาน เอ เอส เอ็กซ์ ครั้งนี้ได้มีการริเริ่มมาจากที่เราใช้คำว่า ที เอส เอ็กซ์ ซึ่งใช้ระยะเวลามากว่า สี่ ปีที่ผ่านมา ได้ความกรุณาจากทางท่านอาจารย์ดรสุเมธ ตันติเวชกุลในทุกๆปี สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งท่านอาจารย์ได้มีโอกาสมาบอกเล่าถ่ายทอดเรื่องราว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแนวทางในการเดินตามรอยการทำงานภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ต้องขออนุญาตได้เรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในที่นี้ ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าพี่ๆผู้บริหารระดับสูงของในองค์กรเอกชน มีส่วนสำคัญในการตอกย้ำในเรื่องของการบริหารเพื่อความยั่งยืน ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพราะว่ายังมีองค์กรอีกมากมายที่ได้น้อมนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ตลอดระยะเวลาในหลายสิบปีที่ผ่านมา ที่ในวันนี้ไม่ว่าจะเป็น Index ของทางด้าน เอส แอนด์ พี Global ทั้งกว่า สิบสอง บริษัท ที่จดทะเบียนอยู่ในภายใต้ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย ถ้าทุกท่านได้มีโอกาสศึกษาและได้ติดตามดู ทุกๆคนได้ให้ความสนใจและให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ซ่อนไว้อยู่เสมอ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อความยั่งยืนของโลกใบนี้ ยังรวมไปถึงทั้งการบริหารจัดการ และที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเป็นเรื่องของการสร้างและก็ปลูกฝังจิตสำนึก ให้คนไทยทุกๆคนมีจิตใจที่พร้อม และสามารถที่จะร่วมมือกัน เพื่อสร้างให้โลกใบนี้ของเรามีความน่าอยู่ และเป็นโลกที่สดใสของพวกเราทุกๆคน ทุกท่านเชื่อหรือไม่ว่ายิ่งมองไปรอบๆ ผมก็รู้สึกปลื้มใจ เพราะว่าทุกๆท่านเริ่ม connect นะครับ ได้ติดต่อได้ทำความรู้จักกัน ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น และที่สำคัญเราคงได้มีโอกาสในการสร้างความมีส่วนร่วม หรือในเรื่องของ collaboration for the greater good สำหรับประโยชน์ที่ดีให้กับสังคมโลกของเรา ทุกๆท่านครับ อาจจะฟังดูเหมือนกับ เอส เอ็กซ์ เป็นเพียงแค่องค์กรชั้นนำของเอกชนไทยหรือไม่ ต้องขออนุญาตได้กราบเรียนทุกๆท่านนะครับว่า ทุกๆท่านที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ที่ Grand Plenary Hall ของในงาน เอส เอ็กซ์ จริงๆสะท้อนไปถึงทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย เมื่อเช้าวันนี้ผมได้มีโอกาสได้พบปะกับพี่ๆที่ทำงานในเรื่องของเศรษฐกิจฐานราก เป็นตัวแทนของในชุมชน เป็นจิตอาสา มีทั้งท่านประธาน ท่านกรรมการนะครับ แล้วก็กรรมการผู้จัดการที่ดูแลในเรื่องของการขับเคลื่อนเพื่อความเป็นอยู่ของพี่น้องในชุมชน ยังมีน้องๆนิสิตนักศึกษาที่ได้ความกรุณาจากทางผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทย ที่นำพาเด็กๆได้มีโอกาสมาทำความเข้าใจในเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน ทุกๆท่านครับ งาน เอส เอ็กซ์ เราเดินมาต่อเนื่องเป็นปีที่สี่ ครั้งแรกนั้นเราจัดตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับ เพราะว่าเป็นแนวทางที่สหประชาชาติ อยากจะเน้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสามสิบ ให้เป็นทศวรรษแห่งการลงมือทำ หรือที่เรียกว่า Decade of Action เราก็ได้ริเริ่มโดยการพูดคุยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่ๆที่เป็นผู้นำทางด้านภาคเอกชน หลายองค์กรด้วยกัน สิ่งที่ผมได้กล่าวถึงครับ เพราะว่าจริงๆยังได้ความกรุณาจากทางผู้บริหารมากมาย ในวันนี้มีเครือข่ายทั้งทางหอการค้าและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย มีทั้งสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และยังมีพี่ๆอีกหลากหลายองค์กรที่ได้มีโอกาสมาร่วมกันเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับทั้งผู้ประกอบการ ผู้ที่มีส่วนร่วมตลอดห่วงโซ่นะครับ ที่เราเรียกว่า supply chain สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง พวกเราไม่ได้มีใครที่ชำนาญหรือเก่งไปกว่ากัน แต่เราได้มีโอกาสแลกเปลี่ยน นำเอาสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เราเข้าใจ สิ่งที่เราพอถนัดอยู่บ้าง ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยน แล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็สามารถที่จะรวมพลังกัน เพื่อพัฒนาสิ่งดีๆ ให้กับทั้งสังคมโลกใบนี้ของเรา เพราะว่าธุรกิจที่ผมกล่าวถึงมีความกว้างขวางไปเพียงแค่การค้าการลงทุนที่อยู่เพียงแค่ในสังคมไทย เพราะว่าวันนี้เราเชื่อมโยงไปสู่ตลาดในภูมิภาคคือในกลุ่มประเทศอาเซียน ยังเกี่ยวโยงกับทั้งอาเซียนบวกบวก ไม่ว่าจะเป็นอาเซียนบวกสาม บวกหก บวกเก้า ในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ซึ่งยังรวมไปถึงการค้าเสรีที่มีการเจรจาการค้าเพื่อเปิดมิติใหม่ๆ ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านครับ ความยั่งยืนที่เกิดขึ้น คงเริ่มต้นมาจากแรงบันดาลใจจากทุกๆท่านที่กรุณาสละเวลามาร่วมกันอยู่ในสถานที่แห่งนี้ สิ่งที่สำคัญที่เราใช้ชื่อว่า Good Balance Better World เพราะเราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าความสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า เป็นเพราะว่าถ้าเราทำอะไรที่ดีจนสุดโต่งหรือทำมากซะจนเกินไป แน่นอนนะครับ ต้องสร้างผลกระทบให้กับผู้คนอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งนั้นเราถึงบอกว่าทำอย่างไรที่เราจะได้มีโอกาสสร้างความเข้าใจ แล้วก็มองในมุมกว้างที่เห็นในภาพรวมที่การทำดีที่เราตั้งใจเอาไว้ สามารถที่จะทำประโยชน์ที่ดีให้กับคนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเรามองถึงในเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือที่อยู่กันในสังคมโลกใบนี้ เราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเรายังมีโอกาสในการเรียนรู้และก็แลกเปลี่ยนกันอีกมากมาย ทุกๆท่านครับ ผมมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะนำเรียนเพื่อชวนทุกๆท่านได้คิดตามไปด้วยกันครับ ถ้าโลกใบนี้เป็นข้อตกลงระหว่างสหประชาชาติและประเทศทุกๆประเทศทั่วโลก ว่าเราจะลดโลกร้อนที่ทำให้อุณหภูมิของโลกไม่เพิ่มสูงขึ้นมากซะจนเกินไป ท่านเชื่อไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงสนธิสัญญา ไม่ว่าจะเป็นที่เกียวโตโปรโตคอลไม่ว่าจะเป็นที่ Paris Accord หรือว่าข้อตกลงใดๆที่จะมีในเรื่องของการประชุมของ คอป ยี่สิบเจ็ด และจะมาถึงใน คอป ยี่สิบแปด ขออนุญาตได้กราบเรียนครับว่าถ้าสหประชาชาติคือเป็นตัวแทนของโลกทั้งใบนี้ ได้พูดคุยกับรัฐบาลทุกๆรัฐบาลซึ่งเป็นสมาชิก และเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ ประเทศในแต่ละประเทศหลังจากที่ตกลงกัน ก็คงจะต้องมีประชาชนคนในประเทศนั้น ไม่ว่าจะเป็นองค์กรไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน แต่ท้ายที่สุด ก็จะต้องกลับมาที่ปัจเจกความเป็นตัวบุคคล คนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นอยากจะชวนพี่ๆครับผมยังไม่มีคำตอบท้ายที่สุดนะครับว่า ถ้าเราจะกระตุ้นความคิดและทำให้คนทุกคน รู้สึก ที่อยากจะมีโอกาส ในการที่สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้โดยการที่ไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอน หรือ สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีๆทั้งพื้นที่สีเขียวให้เกิดขึ้นทั้งระบบนิเวศที่จำเป็นต่อโลกใบนี้ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไม่ว่าจะคิดกว้างไปขนาดไหนก็จะกลับมาในจุดที่เล็กที่สุด คือตัวตนของพวกเราเอง เลยอยากจะนำเรียนกับพี่ๆผู้นำทางด้านองค์กร ทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาควิชาการภาคประชาสังคมและก็ตัวแทนของภาคประชาชนทุกๆภาคส่วน ถ้ามีโอกาสเราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันว่าเราจะทำอย่างไรนอกเหนือจากทั้งปลูกฝังจิตสำนึก และยังจะสามารถ ที่จะช่วยกันระดมพลังแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นสำหรับโลกที่สดใสของเราในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีน้องๆเด็กนักเรียนนักศึกษาที่ร่วมกันอยู่กับเราแล้วก็ร่วมกันอยู่ในงานนี้ที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ใน ที่ประชุมแห่งนี้ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนเป็นเรื่องที่อยู่ในใจของพวกเรา เราใช้คำว่า sufficiency for sustainability เพราะเราเชื่อในเรื่องของความสมดุล หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตลอดงานในสัปดาห์นี้จะมีโอกาสแลกเปลี่ยนกับท่านผู้รู้ ผู้ที่มีประสบการณ์และสามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องราวให้กับพวกเราทุกๆคนที่ร่วมอยู่ในงาน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รวมพลังกันสร้างความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ของเราต่อไป ขอบพระคุณครับ